คืออย่างนี้ เอ่อ พระอุเทนเนี่ย เขาก็เคยด่าผมนะถ้าทุกคนจำได้ เขาก็ด่าผมถึงขั้นจะมีทนายมาฟ้องผมเลยนะ จริงๆคือ อย่างล่าสุดที่ผมเห็นเนี่ย ผมรู้สึกว่าท่านด่าแรงมาก นะ คือ ผมไม่รู้นะ แพรรี่เขาอาจจะเกรงใจผ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาด่าผมอัปรีจังไรเหมือนที่ด่าแพรรี่ หรืออาจารย์เบียร์กูไม่รู้นะ กูถึงกุฏิเลยนะ ผมถึงกุฏิเลยนะ เพราะว่าผมว่านะคำคำนี้ มันแรงนะ อย่าบอกก่อนเลย พ่อแม่ที่เป็นพระอรหันต์ยังไม่เคยด่าลูกแบบนี้ฉะนั้นก็ไม่มีใครมีสิทธิ์มาด่าเดียแบบนี้นะ ผมจะบอกให้ อย่าได้ไลฟ์สดแล้วด่าผมแบบนี้ผมถึงวัดเลยนะ จากสนามหลวงมาที่ตรงนั้นนะใกล้มาก ผมถึงวัดเลยนะผมไม่ยอมนะ ผมมีความเชื่ออย่างแรกคือเราไม่ใช่ญาติกัน ผมไม่เคยฟังธรรมะเขา ผมไม่รู้แต่จะเอาผมไปด่าแบบนี้ไม่ได้ เข้าใจปะ ผมเองอ่ะอาจจะมีการศึกษาที่น้อย ผมเองอาจจะไม่ได้เรียนสูง แต่พอดีผมมีคำว่าสมบัติผู้ดีที่พ่อสอน ในการที่จะด่าคำแบบนี้ ผมว่าไม่เหมาะไม่ควรกับการที่จะไปต่อว่าใคร นะแล้วผมก็มีความเชื่อ <coughs> อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าหน้าไม่เหมือนพ่ออย่าเสือกเสลอกับกูนะ กูคือคนที่เคยสูงสุดมาแล้วก็ต่ำสุดมา ฉันคือ กูว่างเปล่านะ ผมกล้าพูดเลยผมคือคนที่ว่างเปล่า นะ คือผมไม่รู้หรอกว่าท่าน จะอะไรไม่รู้ไม่รู้จริงๆนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะรวบรวมบรรดาเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่เป็นกระเทยแต๊ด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 ที่ท่านชอบพูดอะ ไปใส่บาตรให้ที่กุฏินะ แต่แต่เวลากูรวมตัวที่อาจจะรวมตัวไม่เยอะหรอกนะ แต่ก็ต้องดูนะ ว่าพูดแบบนี้ทุกวันน่ะคนที่เขาเป็นเพศที่สามที่เขาโดนเหยียดแบบนี้เขาอยากจะไปใส่บาตรอะไรบ้าง นะ อันนี้เรื่องจริงนะ อย่าให้ผม ผมก็ไม่ได้กระแสแรงนะแต่ถ้าเกิดกูจะทำกระแสแป๊บเดียวนะกูจะบอกให้ นะฉะนั้น เขาจะยอมกันอะไรกันเรื่องเรื่องของเขาไม่รู้แต่ถ้ามาด่าผมแบบนี้ถึงกุฏิเลย กูไปหากูจะถามด่ากูเรื่องนี้ด่ากูทำไม ทำไมถึงต้องด่ากู กูจะถามแบบนี้ กูไม่ใช่นักเลงนะแต่กูจะถามว่าทำไมถึงด่ากูขนาดนี้ไปถามไม่เฉย นะ นะ จริงๆเพราะเราไม่เคยด่าใครแบบนี้ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบรวยไม่ได้อะไรนะแต่เรารู้เรื่องของมารยาทเรารู้ผิดชอบชั่วดี ถ้าด่าแบบนี้แปลว่า ไม่ใช่ละ และอีกอย่างหนึ่งคือตัวท่านเอง ก็ไม่ได้มาให้ผมแดกนะ ไม่ได้มาจ่ายค่าไฟไม่ได้มาจ่ายค่ารถไม่ได้มาจ่ายค่าข้าวให้ผมซึ่ง คำว่าบุญคุณมัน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 ไม่มีกันอยู่แล้วไง เข้าใจป่ะ มันไม่มีคำว่าบุญคุณกันอยู่แล้ว ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ใช่พระอาจารย์ไม่ใช่อะไรกูเลย ไม่ได้รู้จักอ่ะฉะนั้นคือถ้าเกิดมาด่าผมแบบเนี้ยผมก็คงรับไม่ได้ ผมก็มีวิธีของผมอ่ะ เข้าใจป่ะผมมีวิธีของผม นะ คือเราแค่รู้สึกว่า ท่านพูด แบบนี้มันไม่เหมาะ นะ อย่างไม่ต้องอะไรเอาอะไรมากเลย ไม่ต้องอะไรมากอ๋อไม่ได้ด่าไม่มีใครด่าผมอ่าผมถามจริงๆผมไม่อยากจะแบบโทรหาอาจารย์เบียร์นะ อยากจะคุยกับอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์ผมมีเรื่องจะถามอาจารย์นิดนึง คืออย่างผมเนี่ยเวลาผมจะพูดเรื่องอะไรอ่ะอย่างแรกผมต้องมีความรู้ ผมเคยไปดีเจผมสามารถที่จะถ่ายทอด นะว่าการเปิดเพลงเปิดยังไงการศึกษาเพลงต้องทำยังไงการจะเปิดเพลงเพลงหนึ่งแล้วต่ออีกเพลงหนึ่งให้มัน smooth มันทำยังไงการจะยิง jingle ต้องทำยังไงทำเพราะเรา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 เคย เราเคยเป็นมาเรามีความรู้เราถึงสามารถที่จะบรรยายหรือพูดให้กับคนที่ไม่มีความรู้ฟังได้ ฉะนั้นคือผมอยากจะโทรหาอาจารย์เบียร์ไงว่าอาจารย์ผมถามอย่างเดียวในพระไตรปิฎกเนี่ยของพระพุทธเจ้ามีส่วนไหนข้อไหนมุมไหนที่อธิบายเกี่ยวเรื่องของ gay king กับ gay queen หรือเปล่า เพราะผมเห็นท่านมหาอุเทนเนี่ยท่านอธิบาย คำว่า gay king กับ gay queen ได้ชัดเจนมากทั้งที่ท่านก็น่าจะบวชมานานมากแล้วนะ ท่านไปศึกษาแบบไหนหรอ ฉันคือถ้าเกิดในพระไตรปิฎกมันไม่มีตัวขยายหรือตัวที่จะบอกได้ว่า gay king คืออะไร gay queen คืออะไรแปลว่าท่านก็ต้องมีประสบการณ์นะเพราะผมเป็นดีเจมาก่อนผมก็ต้องมีประสบการณ์ผมถึงมาถ่ายทอดให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไง เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ คนไม่มีประสบการณ์ถ่ายทอดแบบให้เห็นภาพไม่ได้นะเว้ย เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคือ ผมไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับท่านเลยนะแต่แค่รู้สึกว่าในโซเชียลอ่ะ มันออกมาเยอะจนเรารู้สึกว่าเออบางคำมันก็ไม่เหมาะไม่ควร ใช่ป่ะ แล้วท่านก็จะบอกว่าท่านอ่ะเป็นคนมีเมตตา เก้าโมงสี่สิบเก้านาทีเมตตากี่โมงอ่ะ เมตตากี่โมงอ่ะ เขาต้องถามแบบนี้ นะ คือทุกคนนะเดี๋ยวว่านะ อะไรก็แล้วแต่พี่ปอขอบคุณมากค่ะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอ่ะ เราเองเราก็มีหน้าที่เข้าใจป่ะท่านเองท่านก็มีหน้าที่อ่ะทุกคนมีหน้าที่เหมือนกัน นะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะมาพูดกันอย่างเงี้ยในโซเชียลผ่านสื่อผ่านอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่ามันไม่เหมาะไม่ควรหรอกนะ มันไม่ดี เยาวชนมันมองเยาวชนมันฟังแล้วมันก็แบบเข้าใจป่ะ เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ มันได้อะไรกับสังคมกับการที่มา มามาพูดแบบนี้เออ engagement เหรอ ถ้าถ้าจะทำ engagement แบบนี้ผมว่าไม่สร้างสรรค์นะ จริงๆ ไม่ได้สร้างสรรค์เลย ไม่ดีด้วยซ้ำ คือผมไม่รู้หรอกว่าแพรรี่อ่ะเขาจะเป็นยังไงแต่ปัจจุบันเนี้ยเขาไม่เหยียดเรื่องเพศสภาพ และอย่างหนึ่งคือเขาก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วเป็นคนคนหนึ่งที่เขาก็ไม่ได้ทำลายอะไรสังคมอ่ะผมคิดแบบนั้นน่ะ นะคนเรามันจะเป็นอะไรมันเลือกเกิดไม่ได้หรอก แต่มันเลือกที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขได้โดยที่ไม่สนใจหัวใครไงเข้าใจป่ะ ถามว่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วแล้วทำไมอ่ะ ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยผมแม่งก็เฉยๆผมก็มีเพื่อน มีทั้งเป็นเนี่ยแบบเนี้ยทั้งทงทั้งทอมเยอะแยะ ผมไม่เห็นเขาจะมาทำความเดือดร้อนอะไรให้สังคมเลยอะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ปุ๊กเดี๋ยวก็ไม่รู้ นะ เราก็เลยรู้สึกว่าบางครั้ง บางคำถึงแม้ท่านจะพูดแบบเสียงนิ่มๆอ่ะแต่มันเป็นคำพูดที่แรง พี่ออสสวัสดีมันมันแรงไปหน่อย นะมันไม่ใช่การสอน นะอย่างเงี้ยใครใครคิดว่าเป็นการสอนบ้างวะไม่มีหรอก ฉะนั้น เราอ่ะอยากให้ท่านน่ะ แบบ อย่ามาตำหนิติติงกันแบบนี้ไม่ดีไม่ดีหรอก จริงนะ ผมถามว่า คนที่ได้ดูคลิปท่านน่ะ ชาวพุทธอย่างพวกเราอ่ะ รู้สึกดีกับคำพูดเหล่าเหล่านี้หรอ ถ้าเกิดจะต้องมีใครสักคนหนึ่งอ่ะ รู้จักเรา เขาน่าจะรู้จักเรา ใน มุมมองที่ดีหรือเปล่า ถามแค่นี้ น่าจะมีมุมมองที่ดีไหมที่เขาได้รู้จักเรา เข้าใจปะ การที่เราต้องการให้ใครศรัทธาเรา การที่ จะต้องให้ใครคนหนึ่งยอมรับเรา ผมว่าเรากระทำให้เห็นดีกว่า นะ กระทำให้มันเห็นน่ะมันมันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะเดี๋ยวว่านะ ฉะนั้น ผมเห็นเนี่ย สองสามวันเนี้ยมันก็มีแต่วนเวียนแต่แต่เรื่องเนี้ย นะ ใช่มันไม่เหมาะหรอก นะแต่ผมบอกแต่ผมบอกท่านก่อนนะ ผมบอกท่านก่อนเลยว่าท่านอย่าด่าเดียนะ ถ้าด่าผมถึงเลยนะ ผมถึงจริงผมไม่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 เล่นนะ ผมไม่เล่นผมผมไม่คนพูดคำไหนคำนั้นนะแต่ผมจะเอา บรรดากระทงกระเทยที่ท่านชอบพูดอะไปตักบาตรท่านด้วย นะ จะเกณฑ์ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่แต่ถ้าถามนะเยอะ เยอะ นะถ้าจะทำมาเยอะมาก นะลูกหลานกูเต็มไปหมดอะนะพร้อมเลย <laughs> หลานผมก็เป็นนะอย่าลืม นะ โลกมันเปลี่ยนไปถึงขนาดไหนแล้ว นะ ฉะนั้น ผมว่าหยุดเถอะ มันจะได้ไม่ต้องมีวาทกรรมอะไรกันต่อไม่ดีหรอก เราก็ไม่ได้อยากให้มันมีวาทกรรม ถ้าเป็นวาทกรรมอยากจะมีแบบเป็นวาทกรรมที่มันสร้างสรรค์นะ ที่มันสร้างสรรค์แล้วสังคมได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นวาทกรรมที่ดีนะถ้าถามเดียนะ วาทกรรมแบบนี้ดีกว่าดีกว่าเยอะ ใช่ไหม เรา ต้องอยู่ในสังคมที่มันสร้างสรรค์อยู่ในสังคมที่มันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมอันนี้ผมว่าดี แต่ถ้าเกิด อยู่ในสถานะของการที่ นะ สร้างแต่ความขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอก นะ ถ้าถ้าเกิดจะพูดก็พูดได้แค่นี้แหละ นะ จะไปจับจ้วงอะไรเงี้ยผมคงไม่ทำนะคือเราบอกเองว่า เราไม่ชอบคำนี้ คำว่าอัปรีจังไรเราก็จะไม่พูด นะในทิศทางที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคำพูดเข้าใจป่ะ ขายทุเรียนจนได้บ้านนะสวัสดีจ้ะพี่เอบีซัง เข้าห้องสายใช่ไหมนะสายมากเลยนะ สายไปตั้งเกือบห้าสิบนาทีนะเข้าใจป่ะ ฉะนั้นบางครั้ง เราเราแยกแยะดีกว่าเออนะ อย่างที่อาจารย์เบียร์บอกเขานะคือบางครั้งเรา คนเรามันมี limit อยู่ประมาณนึงอะ อย่างอย่างเอาง่ายๆเลยอย่างท่านไปกล่าวหาว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็น gay king อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยท่านรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นการใส่ร้ายอะนะมันเป็นการใส่ร้ายอะนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ท่านรู้หรือเปล่า ใช่ป่ะ คือผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นอะไรใครจะยังไง นะ แต่ผมรู้อย่างเดียวว่า ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นอะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน เข้าใจป่ะ นะ ท่านบอกว่าเนี่ยแพรรี่กับอาจารย์เบียร์พูดก็พูดค่อนแขวะท่านแต่คำพูดที่ท่านออกมาในการไลฟ์สดของท่านน่ะมันก็เป็นคำพูดที่ค่อนแขวะเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้กับเยาวชนมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมควรจะหยุดแล้วก็แยกกันไปต่างคนต่างไปทำหน้าที่ตัวเองผมว่าอันเนี้ย เหมาะกว่า ไม่งั้นมันก็ไม่จบ เข้าใจป่ะมันก็ไม่จบหรือไม่ ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่า มันไม่ถูก อาจารย์เบียร์ไม่ถูกแพรรี่ไม่ถูก ท่านสึกออกมาเลย ท่านสึกออกมาเลย สึกมาเป็นฆราวาสแล้วก็มาเนี่ย มาเปิดศึกกันแบบเต็มๆเลยเพราะผมเชื่อว่าณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแพรรี่หรืออาจารย์เบียร์ กูว่าเขาไม่น่าจะเกรงใจผ้าเหลืองแล้วนะ ฮะ ผมว่าเขาไม่น่าเกรงใจผ้าเหลืองแล้วนะผมว่านะผมดูทรงนะ จริงๆแต่ส่วนตัวผมไม่ต้องซีเรียสนะไม่ได้เกรงใจตั้งนานแล้วไม่ได้เกรงใจตั้งนานแล้วนะ ของผมนี่ไม่ต้องมาซีเรียสผมเลย ก็อย่างที่บอก นะถ้ามีคลิปไหนด่าผมแล้วด่าอย่างเงี้ยด่าเลยนะคำว่าอัปรีจังไรถึงวัดเลยนะ ถึงวัดเลยนะ แล้วผมจะบอกให้ว่าเล่ร่อนที่อยู่ตรงสนามหลวงอะ ตลอดแปดปีอยู่ได้เพราะข้าวกูนะ ข้าวกูกูให้มันกินกันเกือบทุกเดือนนะ นะผมจะบอกให้ อย่ายุ่งกับผมนะ ผมไม่ยอมหรอกเพราะว่า ผมเชื่อว่าพ่อผมซึ่งเป็นพระอรหันต์ท่านไม่ด่าผมแบบนี้แน่ๆฉะนั้นคือถ้าเกิดพ่อผมไม่ได้ด่า คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาด่าผม นะ เราไม่ใช่ญาติกันจำไว้เลยนี่กล้าพูดเลยเราไม่ใช่ญาติกันเราไม่ได้รู้จักกันด้วย แล้วก็ ท่านก็ไม่ได้ให้ผมใช้จ่ายไม่ได้มีพระคุณอะไรกันฉะนั้นคือความเกรงใจไม่มีนะ ใครจะบอกว่าไป ยุ่งไปว่าท่านอะไรท่านไม่ได้นะเดี๋ยวตกนรกกูไม่ได้พร้อมขึ้นสวรรค์ กูแจ้งไว้ตรงนี้เลย กูไม่ได้พร้อมขึ้นสวรรค์อยู่แล้วพี่อาลีนะขึ้นสวรรค์ไม่ได้หรอกสังคมนี้โดดเดี่ยวนะขึ้นไปเหงาเลยนะอยู่นรกดีกว่าเพื่อนเพียบ คนรู้จักเพียบ จริงๆนะขึ้นไปนี่โอ้พี่เล็กสวัสดีครับขึ้นไปนี่อ๋อไม่มีใครเลยเหรอเนี่ย เข้าใจปะ อยู่ข้างล่างดีกว่า อยู่ข้างล่างน่าจะสนุกกว่า จริงๆนะ ฉะนั้น ไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับผม แล้วยิ่งหน้าไม่เหมือนพ่อไม่ใช่ญาติเนี่ยอย่าผมบอกท่านได้เลยว่าท่านอย่ายุ่งกับผม ผมพูดก็ผมก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้า นะฉันคือถ้อยคำถ้อยคำของเดียจะไม่มีคำว่าจาบจ้วง นะ เราพูดตามเนื้อผ้า นะ เอาจริงเราพูดตามเนื้อผ้ามันเป็นแบบนี้ คือเดียอยากจะให้ มันเป็นภาพที่ดีทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวสังคมหรือเยาวชนเนี่ยมันได้อะไรกับสิ่งนี้ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าพี่เอ๋สวัสดีครับเอาจริงนะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะ นะ ผมไม่เชื่อว่าท่านน่ะ ถ้าอยู่ปรริญญาเก้าได้ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์สอนสั่ง นะ นะแล้วก็สามารถจะนำพระพุทธศาสนานะเดินทางไปได้ต่อได้ดีอ่ะ นะฉะนั้น ทางโลกอ่ะทางโลกเนี่ยก็คงคงต้องอย่ามายุ่งวุ่นวายอ่ะดีสุด เข้าใจป่ะ พอไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอ่ะท่านก็ไม่ต้องเสีย เรื่องของความรู้สึกอ่ะเข้าใจป่ะเพราะเอาจริงๆนะ เอาเอาเอาตอนนี้อยู่กันร้อยเก้าสิบคนนะ ถ้าท่านไม่มาพูดแบบเนี้ยใครจะไปวุ่นวายกับท่านวะกูถามจริงๆ ฮะ ว่าไม่มีใครไปวุ่นวายไม่มีใครเริ่มต้นในการตำหนิท่านเลยนะพี่เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ <laughs> คือทุกคนมันมีหน้าที่อ่ะเราก็กำลังแบบส่งกำลังใจไปชายดงชายแดนนู่นนี่นั่น แล้วอยู่ดีๆท่านก็เริ่มขึ้นมาแบบนี้มันก็แบบ ไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี นะ เรามีเรื่องใหญ่มากกว่านี้ที่ควรจะช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชายแดนเรื่องคนอพยพเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเงี้ยอย่างนั้นดีกว่า นะน่าจะดีกว่า เราเราไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้หรอกนะ สวัสดีครับพี่เก่งขานะ ฉะนั้น ก็ถ้าเกิดถามเดียก็คงจะเป็นเรื่องเดี๋ยวคงพูดได้ประมาณนี้นะ อ๋อเรือมันผูกกันแล้วก็ว่าทำไมเรือมันเหมือนชนกันอ๋อไม่ได้ชนกัน ช่วงนี้แบบน้ำมันขึ้นเยอะไง ใช่ก็เดี๋ยวบอกแล้วไงพี่ปุ๋ยว่าเรามี เรามีเขาเรียกอะไรเรามีหน้าที่ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวอาจารย์จตุรงค์จะโดนหางเลขไปด้วยอ๋ออาจารย์จตุรงค์ไม่โดนหางเลข อาจารย์จตุรงค์ตั้งใจโพสต์เลยจ้ะ ตั้งใจโพสต์เลยจ้ะ นะ จริงๆตั้งใจโพสต์จ้ะ ก็รออยู่เหมือนกัน ว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะมาสักที นะมาเร็วเกินคาดกูกูคิดว่าจะมาประมาณสักเสาร์อาทิตย์นะ นะ นะ คือ เห็นแกโพสต์แล้วกูก็แบบ ขยี้ไปหนึ่งดอก ขยี้ไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะ เนี่ยดูดิ ไม่ดีเลย นะเชียร์ค่ะอัดอั้นส่วนตัว คนเดียวว่าวันที่สิบเขมร มันจะย้ายออกจากไทยไหมไม่หรอกครับ ไม่หรอกยายมนไม่หรอกครับ คือ เดี๋ยวพูดไปแล้วไงพี่หนูหญิง ถ้ามันไม่ได้ให้อะไรกับสังคมมันก็ต้องหยุดหยุดกันไป ตามข่าวไม่ทันตื่นสายพี่สนยากก็ไม่มีอะไรก็เรื่องเกี่ยวกับแพรรี่อาจารย์เบียร์เงี้ย เมาเมากัน นะ อยากจะให้มันแบบแยกย้ายอ่ะไม่ดีหรอก คน คนฟังก็ทุกข์ไม่มีความสุข นะมันไม่ดี คือณตอนเนี้ย จะหากราบดีๆสักองค์ยังยากเลยนะกูจะบอกให้นะ